สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการรู้ รอบโลก
วิทยาศาสตร์ครับ รายการที่จะพาน้องๆทุกคนนะครับไปไขความลับของสิ่งมีชีวิต พืช พลังงาน และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติด้วยวิทยาศาสตร์ครับ ซิลซิลครับ วันนี้นะครับเรามาเล่นเกมทายชื่อสัตว์กันดีกว่า พี่แห้วมีภาพปริศนาทั้งหมด 4 ภาพให้ซิลซิลทาย น้องๆทางบ้านเนี่ยก็จะทายไปพร้อมๆกับซิลซิลก็ได้นะครับซิลซิลพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลย ปิ้ง
กบต้นไม้สีเขียว
ถูกต้องครับตัวที่ 2 ปิ้งผึ้ง
อันนี้ผึ้ง
<laughs> ถูกต้องตัวที่ 3 ฝั่งนี้
แมงดานา
แมลงดานาถูกต้องครับ ตัวที่ 4 โอ้โหทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ย
จิงโจ้น้ำ เก่ง
เก่ง <laughs> เอาละครับเราก็ได้รู้จักชื่อแล้วก็หน้าตาของสัตว์เหล่านี้ไปแล้วนะครับวันนี้พี่แห้วจะพาน้องๆทางบ้านแล้วก็ซิลซิลเนี่ยไปทำความรู้จักกับพวกเขามากขึ้นนะครับไปดูว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีวิธี การดำเนินชีวิตแล้วก็มีการเจริญเติบโตยังไงบ้างจะเหมือนแล้วก็แตกต่างกันยังไง แต่ว่าต้องบอกเลยนะครับว่าภาพที่เรากำลังจะได้เห็นในวันนี้เนี่ยเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากๆเลยละครับ เริ่มจากสิ่งมีชีวิตตัวแรกนั่นก็คือกบต้นไม้สีเขียวครับ
งั้นเราไปดูกันเลยครับ
บนเกาะฮอนชูมีกบหายากพันธุ์หนึ่งที่ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในต้นบีชและต้นสนซีดา กบต้นไม้สีเขียว ตัวผู้มีความยาวประมาณ 6 เซนติเมตร ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม พวกมันจะมุ่งหน้าไปที่บ่อน้ำซึ่งเป็นสถานที่เกิดของพวกมันเพื่อผสมพันธุ์ คู่ของกบต้นไม้สีเขียวกำลังมองหาที่วางไข่ ตัวผู้จะขึ้นไปขี่บนตัวเมียที่พร้อมจะวางไข่ เมื่อตัวเมียวางไข่จะปล่อยน้ำเมือกออกมา ส่วนตัวผู้จะปล่อยอสุจิ และใช้ขาของมันคลุกเคล้าอสุจิให้ผสมกับน้ำเมือกของตัวเมียจนกลายเป็นฟอง จากนั้นตัวเมียจะวางไข่ในฟองนี้ พวกมันใช้เวลากว่า3 ชั่วโมงในการวางไข่นับร้อยฟอง ฟองที่มีไข่กบมักห้อยอยู่ตามส่วนต่างๆของต้นไม้เหนือแหล่งน้ำ หลังจากนั้น2 สัปดาห์ เราสามารถมองเห็นลูกอ๊อดอยู่ในฟอง ลูกอ๊อดตัวแล้วตัวเล่าค่อยๆหล่นลงไปในบ่อน้ำและเจริญเติบโตเป็นลูกกบต่อไป กบต้นไม้สีเขียวที่โตเต็มที่แล้วจะออกจากบ่อน้ำในช่วงหลังฤดูฝนและย้ายไปอาศัยในป่า
จากเรื่องราวของกบต้นไม้สีเขียวนะครับตอนนี้เราไปเฝ้าดูชีวิตของผึ้งกันบ้างดีกว่านะครับไปดูว่าผึ้งเนี่ยเขามีชีวิตที่น่าอัศจรรย์ขนาดไหนครับ
งั้นเราไปดูกันเลยครับ
ในช่วงฤดูใบไม้ผลิผึ้งจะรับผิดชอบงานและเริ่มต้นทำงานตามหน้าที่ ผึ้งตัวนี้จะไปเก็บเกสรดอกไม้ เกสรดอกไม้อุดมไปด้วยโปรตีนและวิตามิน ผึ้งที่เก็บเกสรแล้วจะกลับรัง ที่ทางเข้ารังจะมีผึ้งทำหน้าที่คอยป้องกันรังและมีผึ้งที่ผลิตขี้ผึ้งเพื่อนำมาสร้างห้องรูปทรงหกเหลี่ยมที่แข็งแกร่งในรัง ผึ้งบางตัวจะคอยทำความสะอาดรังบางตัวก็คอยให้อาหารตัวอ่อน ผึ้งตัวใหญ่ที่อยู่ตรงกลางคือนางพญาผึ้งซึ่งจะมีนางพญาผึ้งเพียงตัวเดียวในแต่ละรัง มันจะคอยวางไข่โดยวางไข่ถึงวันละ 2,000 ฟองตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิถึงฤดูใบไม้ร่วง ไข่ที่จะฟักเป็นผึ้งงานจะใช้เวลาฟักนาน3 สัปดาห์ จำนวนของผึ้งในแต่ละรังบางครั้งก็มีมากถึง 500,000 ตัว ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนซึ่งเป็นช่วงที่ดอกไม้เบ่งบาน ผึ้งจะเก็บน้ำหวานที่อยู่รอบๆและเก็บไว้สำหรับฤดูหนาว
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่านางพญาผึ้งหนึ่งตัวจะวางไข่ได้ตั้งถึง 2,000 ฟอง
2,000 ฟองต่อวันด้วยนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้เราไปเรียนรู้ชีวิตของกบต้นไม้สีเขียวไปแล้วผึ้งไปแล้วยังเหลืออะไรอีกนะ
แมลงดานากับจิงโจ้น้ำครับ
ใช่แล้วครับเพราะว่าทั้งแมลงดานาแล้วก็จิงโจ้น้ำเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่เจริญเติบโตอยู่ในน้ำเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าเขามีชีวิตอย่างไรจะแตกต่างจากกบต้นไม้สีเขียวแล้วก็แตกต่างจากผึ้งมากน้อยแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
แมลงดานาอาศัยอยู่ใต้น้ำตามริมน้ำอย่างเช่นในนาข้าว ในเดือนมิถุนายนพวกมันวางไข่บนพืชที่ลอยอยู่เหนือน้ำเช่นต้นข้าว ตัวผู้จะขึ้นมาเหนือน้ำมันใช้ตัวของมันบังไข่ที่วางอยู่ แมลงดานาตัวผู้จะรอคอยอย่างอดทนเพื่อปกป้องไข่ไม่ให้แห้งหรือถูกนกมาจิกกิน ไข่ถูกวางมาแล้ว1 สัปดาห์ ยอดแหลมบนไข่จะแตกออกในเวลาที่ฟักไข่ดูเหมือนกับฝาที่กำลังถูกยกออก เมื่อไข่ฟองหนึ่งฟักไข่ฟองอื่นๆก็จะแตกออกทีละใบทีละใบ หลังจากนั้นสักพักตัวอ่อนจะโผล่ออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน ตัวอ่อนซึ่งมีท่าทางเหมือนเหมือนกันจะรอให้ตัวของมันแข็งขึ้นก่อน30 นาทีต่อมาตัวอ่อนจะเริ่มลงไปในน้ำทีละตัวทีละตัว และเนื่องจากตัวอ่อนฟักออกมาในเวลาเดียวกันความเสี่ยงที่จะถูกศัตรูกินจึงมีน้อย หลังจากนั้น1 วันลวดลายเป็นแถบยาวจะปรากฏบนตัวของตัวอ่อน ตัวอ่อนตัวนี้กำลังจับลูกออส แมลงดานาเป็นนักล่าใต้น้ำที่เก่งกาจอยู่แล้ว ต้นฤดูร้อนคือฤดูผสมพันธุ์ของจิงโจ้น้ำ พวกมันกำลังผสมพันธุ์กัน ตัวใหญ่กว่าที่อยู่ด้านล่างคือตัวเมีย ตัวที่อยู่ด้านบนคือตัวผู้ หลังผสมพันธุ์แล้วตัวเมียจะจุ่มก้นของมันลงไปในน้ำตัวเมียวางไข่หลายสิบฟองบนหญ้าตามจุดต่างๆในหนองน้ำ ไข่มีความยาว1 มิลลิเมตร หลังจากนั้น1 สัปดาห์เราจะสังเกตเห็นตาสีแดงในไข่ ตัวอ่อนกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในไข่ ตัวอ่อนจะฟักออกมาในไม่ช้า ตัวอ่อนของจิงโจ้น้ำฟักออกมาจากไข่ที่ปริแตก พวกมันยาว3 มิลลิเมตร หลังจากฟักแล้วตัวอ่อนจะขึ้นไปบนผิวน้ำ เมื่อขึ้นไปแล้ว ตัวอ่อนจะเริ่มดูแลขาของพวกมันเพื่อเตรียมตัวสำหรับการใช้ชีวิตบนผิวน้ำ ตัวอ่อนจะลอกคราบอีก5 ครั้งติดต่อกัน ซึ่งต้องใช้เวลา 40 วันจึงจะกลายเป็นตัวเต็มวัย
สัตว์แต่ละชนิดแต่ละประเภทนะครับก็มีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันออกไปนะครับเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเนี่ยได้สร้างขึ้นนะครับแต่ว่าทุกๆชีวิตนะครับล้วนมีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์ที่เกื้อหนุนต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ธรรมชาติครับ วิทยาศาสตร์แทรกซึมอยู่ทุกที่และทุกๆอย่างรอบตัวเรารอให้เราเข้าไปสัมผัสและเรียนรู้อีกมากมาย
แค่สังเกต ตั้งคำถาม คิดต่อยอด โลกใบใหญ่ก็จะถูกย่อให้เล็กลงด้วยวิทยาศาสตร์ครับ
รู้รอบโลกวิทยาศาสตร์วันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ